สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ FoodTravel TV ค่ะ ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูขนมไทยนะคะ หยกมณีนั่นเองนะคะ ขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยากค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปชมส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะ จะมีมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นยาวนะคะ ประมาณแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดู ตามมาด้วยน้ำเปล่านะคะ สาคูใบเตยเม็ดเล็กค่ะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ เราก็จะเริ่มจากการนำมะพร้าวนะคะ อันนี้คุณผู้ชมไปนึ่งนะคะ 5 นาที หรือว่านำเข้าไมโครเวฟ 1 นาทีก็ได้นะคะ แต่ก่อนอื่นจะต้องนำมาคลุกเกลือนะคะ วันนี้เดี๋ยวเล็กจะนำเข้าไมโครเวฟนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใส่ในชามเซรามิกแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของมะพร้าวทึนทึกนะคะ จะเป็นลูกมะพร้าวแบบนี้เลย อันนี้เราผ่าครึ่งแล้วนะคะ เนื้อของเขาจะมีความหนามากพอที่เราจะขูดออกมาได้เป็นเส้นมะพร้าวแบบนี้นั่นเองค่ะ หาซื้อได้ตามตลาดสดนะคะ ทีนี้เรามาเตรียมในส่วนของมะพร้าวของเรานะคะ อันนี้ก็ต้องโรยเกลือลงไปด้วยนะคะ วันนี้เราใช้เกลือเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 1/4 ช้อนชานะคะ โรยให้ทั่วค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ สำหรับการทำขนมไทยนะคะ ส่วนมากเราจะใช้มือนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนทำล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ พอคลุกเกลือได้ทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าไมโครเวฟนะคะ 1 นาทีนะคะ วิธีนี้จะทำให้มะพร้าวเนี่ยไม่บูดเสียได้ง่ายนั่นเองค่ะ จากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของสาคูใบเตยนะคะ สาคูใบเตยเขาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ที่เราใช้สำหรับการทำขนมหยกมณีนะคะ ก่อนอื่นจะต้องเตรียมน้ำนะคะ และก็ต้องเตรียมกระชอนนะคะ เพื่อที่จะล้างตัวสาคูนะคะ 1 รอบก่อนที่จะนำลงต้มในน้ำเดือดจัดค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ในการทำขนมไทยถ้าต้องมีการกวนนะคะ ถ้ามีกระทะทองเหลืองก็ให้นำมาใช้นะคะ จะได้ไม่ติดก้นกระทะค่ะ นี้เราก็นำสาคูใบเตยนะคะ ลงล้างนะคะ 1 รอบค่ะ เพื่อขจัดเศษสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็เศษแป้งเล็กๆน้อยๆนะคะ จากนั้นก็เทลงไปในน้ำเดือดเลยค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ ในการต้มสาคูนะคะ จะต้องใช้น้ำเดือดจัดนะคะ ไม่งั้นตัวสาคูเนี่ยเขาก็จะละลายนะคะ เพราะว่าเขาทำมาจากแป้งนั่นเองค่ะ เราจะกวนสาคูตรงนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำเริ่มแห้งนะคะ จากนั้นถึงจะเริ่มใส่ในส่วนของน้ำตาลทรายค่ะ หลังจากที่เราต้มสาคูไปได้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มงวดดีแล้วนะคะ รวมถึงตัวสาคูก็เริ่มที่จะสุกใสแล้วค่ะ ทีนี้เราจะเติมในส่วนของน้ำตาลทรายนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนี้ก็เคี่ยวไฟนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมตรงนี้แห้งดีนะคะ จากนั้นถึงจะพักให้เย็นและนำไปปั้นได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเม็ดสาคูของเรานะคะ ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ รวมถึงน้ำก็เริ่มแห้งดีแล้วค่ะ จากนี้นะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วก็พักตัวสาคูไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาเริ่มในการปั้นค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการนำตัวของสาคูใบเตยนะคะ มาคลุกลงในมะพร้าวนะคะ จริงๆแล้วจะเรียกว่าปั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเหนียวทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะหยอดนะคะ ลงมาใส่มะพร้าวนะคะ คลุกให้ทั่วจากนั้นถึงจะจัดเสิร์ฟได้ค่ะ สำหรับขนาดนะคะ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะ อยากได้ลูกใหญ่ลูกเล็กนะคะ ก็ตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้เล็กตักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็หยดลงไปในมะพร้าวนะคะ คลุกมะพร้าวนะคะ ให้ทั่ว ก็จะได้ขนมหยกมณีออกมาแบบนี้1ลูกนะคะ แล้วก็จัดวางเสิร์ฟในจานแบบนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหมดค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมก็ไปติดตามชมได้นะคะ ในเว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะ จะมีอัตราส่วนบอกโดยละเอียดเลยนะคะ และก็ในทุกๆเมนูด้วยค่ะ นอกเหนือจากเมนูของขนมหยกมณีนะคะ เราก็ยังมีขนมไทยแบบอื่นๆนะคะ ขนมไทยโบราณ หรืออาหารไทยโบราณก็มีเช่นเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมได้ค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กับขนมไทยนะคะ หยกมณีจานนี้ค่ะ น่าทานหรือเปล่าคะ และก็วิธีทำไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ลองทำดูค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาในการทำอาหารนะคะ หรือต้องการสูตรอื่นๆเพิ่มเติม เข้าไปพูดคุยกันได้ที่เว็บบอร์ดของ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ